แม่ วันเกิดแม่มื้อนี้ เออ วันนั้นบ่แม่นวันเกิด วันหยังเกาะ วันแม่ ก็มีของขวัญมาให้แม่ เอาสิ เดี๋ยวสิเลือกเอาหยัง เดี๋ยวสิเลือกเอาเงินหรือสิเลือกเอาแบรนด์ ฮะ
เงินตัวน่ะ
เลือกเอาเงินก็เลือกเอา บ่เอาแบรนด์บ่
เอาเรื่อง
เดี๋ยวจะเลือกได้อันนึง สิเอาเงินหรือสิเอาอันนี้
เอานี่ล่ะ เนี่ยมันได้กิน
เออ ลองเปิดเบิ่ง
อีหยังนี่
ก็เปิดเบิ่ง อันนี้บ่เอาแม่นบ่ <laughs> พี่ออกเบิ่ง นี่แมวออก เปลี่ยนบ่ได้ อันนี้อีแม่บ่เลือกเด้อ อ้าว เลือกซ้ายหรือเลือกขวา ข้างหนึ่งมันสิเป็นนั่น คอลลาเจน คอลลาเจน บูมคอลลาเจน อันนี้สิเฮ็ดให้ผิวสวยบ่เฒ่า บ่เฒ่าคืออีแม่ทุกมื้อนี้ <laughs> ข้างหนึ่งมันก็สิเป็นเงิน อันนี้แม่เลือกซ้ายเลือกขวา เลือกทางใด คุณแม่เลือกสิเอาความสวยค่ะ อ้าว ขั้นตอนที่สามเด้อแม่ มันเงินก็สิเพิ่มเป็น 2,000 ได้บัดนี้ ถ้าเลือกถูก อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นกาแฟ บูมกาแฟ รูมกาแฟ เฮ็ดให้หุ่นดี สุขภาพดี อยากกินกาแฟ ให้ดีกว่าคำว่ากาแฟต้องรูมกาแฟ อ้าว เลือกซ้ายหรือขวา คุณแม่เลือกเอาสิ กินกาแฟค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ รอบสุดท้าย มีสามอัน อันซ้าย ขวา แล้วก็ตรงกลาง แม่สิเลือกเอาอันใด เลือกเอา เดี๋ยว บ่ต้องจก เลือกเอา หนึ่ง สอง สาม สิเลือกเอาอันใด
เอาสอง
เอาสอง ว้าย เออ ได้จักบาท บาท รวยถ้ายืมเนี่ย เอาไว้ 500 พอเจ้า คุณแม่ก็ดีใจ ก็มื้อนี้ก็ให้แม่อายุมั่นขวัญยืน อยู่นำลูกนำเต้าไปโดนๆ ถึงสิฮ้ายสิด่ากะฮักคือเก่าล่ะแม่ เนาะ รักนะค่ะ แม่ วันเกิดแม่มื้อนี้ เออ วันนั้นบ่แม่นวันเกิด วันหยังเกาะ วันแม่ ก็มีของขวัญมาให้แม่ เอาสิ เดี๋ยวสิเลือกเอาหยัง เดี๋ยวสิเลือกเอาเงินหรือสิเลือกเอาแบรนด์ ฮะ
เงินตัวน่ะ
เลือกเอาเงินก็เลือกเอา บ่เอาแบรนด์บ่
เอาเรื่อง
เดี๋ยวจะเลือกได้อันนึง สิเอาเงินหรือสิเอาอันนี้
เอานี่ล่ะ เนี่ยมันได้กิน
เออ ลองเปิดเบิ่ง
อีหยังนี่
ก็เปิดเบิ่ง อันนี้บ่เอาแม่นบ่ <laughs> พี่ออกเบิ่ง นี่แมวออก เปลี่ยนบ่ได้ อันนี้อีแม่บ่เลือกเด้อ เอาแม่เลือกเอา ฝั่งนั้นมันก็สิเป็นบูมคอลลาเจน เดี๋ยว มันฝั่งนั้นสิเป็นบูมคอลลาเจน เฮ็ดให้สุขภาพแข็งแรง บ่เป็นหวัดเป็นหยัง แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกัน ฝั่งหนึ่งก็สิเป็นเงิน มันสิเลือกเอาทางใด ทางซ้ายทางขวา เลือกทางใด ทางใด เออ เลือกทางนั้นหว่า คุณแม่ก็ได้เงินไป อ้าว เลือกซ้ายหรือเลือกขวา ข้างหนึ่งมันสิเป็นนั่น คอลลาเจน คอลลาเจน บูมคอลลาเจน อันนี้สิเฮ็ดให้ผิวสวยบ่เฒ่า บ่เฒ่าคืออีแม่ทุกมื้อนี้ <laughs> ข้างหนึ่งมันก็สิเป็นเงิน อันนี้แม่เลือกซ้ายเลือกขวา เลือกทางใด คุณแม่เลือกสิเอาความสวยค่ะ อ้าว ขั้นตอนที่สามเด้อแม่ มันเงินก็สิเพิ่มเป็น 2,000 ได้บัดนี้ ถ้าเลือกถูก อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นกาแฟ บูมกาแฟ รูมกาแฟ เฮ็ดให้หุ่นดี สุขภาพดี อยากกินกาแฟ ให้ดีกว่าคำว่ากาแฟต้องรูมกาแฟ อ้าว เลือกซ้ายหรือขวา คุณแม่เลือกเอาสิ กินกาแฟค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ รอบสุดท้าย มีสามอัน อันซ้าย ขวา แล้วก็ตรงกลาง แม่สิเลือกเอาอันใด เลือกเอา เดี๋ยว บ่ต้องจก เลือกเอา หนึ่ง สอง สาม สิเลือกเอาอันใด
เอาสอง
เอาสอง โอ๊ย เออ ได้จักบาท บาท รวยเถอะยืมเนี่ย เอาไว้ 500 พอเจ้า คุณแม่ก็ดีใจ ก็มื้อนี้ก็ให้แม่อายุมั่นขวัญยืน อยู่นำลูกนำเต้าไปโดนๆ ถึงสิฮ้ายสิด่ากะฮักคือเก่าล่ะแม่ เนาะ รักนะค่ะ